เอานะครับช่วงนี้ ไปฟังกันละกันครับพี่น้องนะครับสำหรับ นะครับไปฟังนะครับสำหรับ นะครับสปอร์ตนะครับต้นชั่วโมงกันละกันนะครับผู้การดูแลเบื้องแง่ง รายการในช่วงนี้ มีผู้ใดแน่นะครับที่การสนับสนุนรายการในช่วงนี้ นะครับร่องไปฟังกันครับพี่น้องผมนะครับมีใครบ้างที่ให้การอุปถัมภ์รายการในช่วงนี้สนับสนุนรายการในช่วงนี้สปอนเซอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านมีไผแน่ ไป ฟังกันครับ
คิดถึงกุ้งกุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บ ศูนย์อาหารจ้อก้อฟาร์มร้อยเอ็ด เป็นศูนย์อาหารประเภทกุ้งปลาเครื่องดื่มครบวงจรประสบการณ์มากกว่าสิบห้าปีเป็นประกัน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์อาหารจ้อก้อฟาร์มร้อยเอ็ด ตั้งอยู่บายพาสทางออกไปอำเภออาจสามารถด้านซ้ายมือโทรศัพท์สำรองจองห้องจองโต๊ะจองที่นั่งได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด อย่าลืมคิดถึงกุ้งกุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บศูนย์อาหารจอก้อฟาร์มร้อยเอ็ด
แอบรักลูกคอยิงนักแกมจืดหน้าบู ผักบุ้งไฟสว่าง
โรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคนบริการเจียในข้อเหวี่ยงหัวเสื้อสูบซ่อมฝาสูบพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือที่ทันสมัยจำหน่ายอะไรชุดยกเครื่องรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกรถไถนาเครื่องสูบน้ำโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคน ห้างหุ้นส่วนจำกัดตรีบุญเมืองก่อสร้างตั้งอยู่ทางออกไปอำเภออาจสามารถจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรพร้อมรับเหมาก่อสร้างทั่วราชอาณาจักร ห้างส่วนจำกัดตรีบุญเมืองก่อสร้าง บริษัทฟอร์ดคิดทรงสวัสดิ์ทาทา วี อาร์ พี ร้อยเอ็ดคอมพิตคิดทรงสวัสดิ์บริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบเครื่องมือที่ทันสมัยจำหน่ายยางรถยนต์พร้อมกับล้อแม็กคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ทาทา วี อาร์ พี ร้อยเอ็ดคอมพิตชิดทรงสวัสดิ์
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
ห้องพักหรูอยู่สบายกระเป๋าไม่ไกลเมือง โรงแรมเดอะไวท์เฮาส์ชื่อนี้คุณมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี Room เตียงคู่เตียงเดี่ยว Standard Room เตียงคู่เตียงเดี่ยว เลือกเข้าพักได้เลยตามใจคุณลูกค้า โรงแรมเดอะไวท์เฮาส์ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองหก หมู่เจ็ด หมู่บ้านหนองทุ่งมน ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดเลยบายพาสจตุไปประมาณ สี่ร้อย เมตรด้านขวามือติดถนนใหญ่ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สี่ หก สี่ สอง สี่ โรงแรมเดอะไวท์เฮาส์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยความเต็มใจ ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราคิดถึง
ครับพี่น้องผมนะครับผ่านไปครับสำหรับผู้การดูแลและก็เบิ่งแย่งรายการครับ ที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel นะครับแล้วก็ทาง ไลฟ์สดนะครับทางด้าน Facebook ครับที่น้องติดตามรับชมและก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับผิดพลาดขออภัยครับผิดอกผิดใจขอโทษพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการทุกท่านครับลูกหลานบ้านเฮาบอกง่ายใส่คล่องโปรดให้โอกาสครับพี่น้องผมนะครับ เอาช่วงนี้มาเริ่มต้นที่ข้าวนี้กันแล้วกันนะครับเอานะครับท่านประธานนะครับชมรมรวมมิตรจิตธรรมดีฝากมานะเกือบลืมนะครับ ท่านประธานชมรมรวมมิตรจิตธรรมดีครับท่านเธอธนาชมสานะครับเปิดฝากมานะครับตอนนี้ทางด้านชมรมรวมมิตรจิตธรรมดีเปิดรับสมัคร สมาชิกของชมรม นะครับเปิดรับสมัครสมาชิกของชมรมรวมมิตรจิตธรรมดี ฟรี นะครับบ่เสียค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านสามารถติดต่อนะครับสมัครได้ที่นะครับเพจ Facebook นะครับของชมรมรวมมิตรจิตธรรมดีร้อยเอ็ด นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่ท่านประธานชมรม นะครับท่านเทิดธนานะครับท่านรองประธาน ท่านโค้ชแจ็คนะครับสานุวัฒนุศาสตร์สังหรือหัวหน้าปรีชาท่านรองปรีชาหรือว่าโค้ชตังหรือว่าโค้ชสร้าง หรือว่ากรรมการบริหารชมรม ทุกทุกท่านนะครับรวมถึงคุณโอนะครับทั้งธกส นะครับทั้งธกสเรตัมบางสัน นะครับคุณโอนี่เป็น นายทะเบียนของชมรม นะครับรวมถึงทางด้านที่ฝ่ายการเงินเนาะนะครับ ฝ่ายการเงินแล้วก็นายทะเบียน นะครับ อันนี้คือทางด้านช่องทางนะครับในการ รับสมัครสมาชิกใหม่ของชมรมรวมมิตรคิดทำดีร้อยเอ็ด นะครับผู้ใดต้องการเป็นสมาชิกนะครับตอนนี้ทางด้านชมชมรม นะครับตอนนี้ทางด้านชมรมรวมมิตรคิดทำดีเปิดรับสมัครสมาชิกนะครับเขามารวมกิจกรรมเขามาทำกิจกรรมดีๆนำกัน นะครับ อ่าอีกหนึ่งท่านนะครับท่าน เขาเรียกว่าฝ่าย ฝ่ายการเงินเนาะ นะครับฝ่ายการเงินของชมรมนะครับนั่นก็คืออ่าคุณพี่ลิโพ นะครับซื้อเหรียญซื้อลิโพ นะครับลิโพวิตันดีบ่แม่นเด้นะครับซื้อคนไอลิโพ นะครับอยู่ร้านค้าทางพูนนะครับทาง อ่าแถวแถวอู่โชคอำนวย นะครับอ่าแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่เป็นสมาชิกของชมรมร่วมมิตรคิดทำดีนะครับเช่นเสือตัวนี้ครับเสือตัวนี้ก็เป็นเสือของชมรม นะครับผู้ขานุ่มเมืองสาเกต นะครับหรือว่าผู้ดำเนินรายการอยู่ตอนนี้ นะครับก็เป็นสมาชิกและก็เป็นกรรมการบริหารชมรม นะครับ อ่านำข้อมูลข่าวสารดีๆนำมาฝากไว้กับพี่กับน้องเป็นประจำเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น นะครับสำหรับชมรมรวมมิตรคิดทำดีร้อยเอ็ด นะครับชื่อนี้คุณมั่นใจ นะครับเรื่องความโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นธรรม นะครับเอาอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องครับสำหรับ ข่าวประจำพันธ์นะครับจากท่านประธานชมรมรวมมิตรคิดทำดีเปิดรับสมัครสมาชิกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสอบถามรายละเอียดได้วงเล็บสมัครฟรีสมัครฟรีนะครับย้ำเลยนะครับวันนี้คือกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันนะครับ เอาพี่น้องผมนะครับไปที่ข่าว อีกจะเข้ากันแล้วกันนะครับเอานะครับผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ผู้การดูแลเบื้องแย่งรายการครับในยกแรก นะครับสวนอาหารจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดคิดถึงกุ้งกุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บ นะครับจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดชื่อนี้คุณมั่นใจ นอกจากนั้นจ้อก็ฟาร์ม ยังมีรถนำเที่ยว นะครับมีรถนำเที่ยวนำเด้ นะครับมีรถนำเที่ยว วี ไอ พี เลยทีเดียว นะครับสนจิตสนใจกันติดต่อได้ครับที่สวนอาหารจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดสี่แยกทางออกไปอำเภออาจสามารถนะครับ ขอบคุณด้วยโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดครับไม่มีสาขา มีสาขาเดียวครับอยู่ตลาดหนองแคนเด้อพี่น้องเด้อ นะไปใส่บริการได้บ่ผิดหวังกับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคน ขอบคุณบริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ครับทาทา วี อาร์ พี ร้อยเอ็ดคอฟฟิศชิดทรงสวัสดิ์ให้การดูแลเบื้องแย่งรายการในช่วงนี้ นะครับขอบคุณไปถึงสำหรับ ห้างส่วนจำกัดตรีบุญเมืองก่อสร้าง จำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรพร้อมรับเหมาก่อสร้างทั่วราชอาณาจักร ตั้งอยู่ทางออกไปอำเภออาจสามารถครับพี่น้องผมนะครับคิดถึงตรีบุญเมืองก่อสร้างนะครับขันยิดคิดฮอดการก่อสร้างคิดฮอดตรีบุญเมืองก่อสร้างเท่านั้นพี่น้องบ่ผิดหวังครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับ โรงแรม The White House ร้อยเอ็ด โรงแรม The White House ร้อยเอ็ดนะครับชื่อที่คุณมั่นใจ นะครับตั้งอยู่ทางออกไปอำเภอจตุรพักษ์พิมาน นะครับนะจตุรพักษ์พิมานนะครับออกจากใบพัดจตุ นะครับออกจากใบพัดจตุไป นะครับประมาณสี่ร้อยเมตรด้านขวามือ นะครับกันเท่าขับออกไปจาก ขับรถออกไป จากในเมืองร้อยเอ็ดออกไปอยู่ขวามือนะใบพัดจตุอยู่ขวามือนะครับเลยใบพัดไปประมาณสี่ร้อยเมตรอยู่ขวามือสถานที่จอดรถกว้างขวางห้องหับสะอาด นะครับมีทั้งเตียงคู่เตียงเดียว อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็น บรรยากาศดีครับตั้งอยู่ แถวแถวทุ่งนา กลางทุ่งนาก็ว่าได้แถวนั้นตะกี้เนาะนะครับบรรยากาศดีครับ โรงแรม The White House ร้อยเอ็ดฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันชื่อนี้คุณ มั่นใจนะครับโรงแรมระดับห้าดาวเลยทีเดียวในเมืองเรดตั้งอยู่บ่ไกลจากในเขตเทศบาลเมืองเรดครับพี่น้องนะครับฝากไว้โรงแรม The White House ร้อยเอ็ดครับ นั่นคือบริการดูแลเบื้องแง่รายการในช่วงไหนครับ มาฟังข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวบริการข่าวสาธารณะครับพี่น้องนะครับ สำหรับ มื้อนี้ครับ เป็นเลิกหามย่ำดี นะครับสำหรับพิธีพุทธาภิเษก รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โชคชัย รุ่นโชคดีมีชัย นะครับมื้อนี้ จะมีพุทธาพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ นะครับที่วัด นะครับวัดโนนขวาง หรือวัดโชคชัยโนนขวางแหละครับพี่น้องผมนะครับมื้อนี้ สิมีพิธีพุทธาภิเษก หลวงปู่โชคชัยลอยองค์รุ่นโชคดีมีชัย ถือว่าเป็นรุ่นแรก นะครับซึ่งกำลังดังสนั่นเมืองอยู่ในขณะนี้ นะครับหลายคนสั่งจอง จนยอดสั่งจองนี่ทะลุเป้า จนบ่มีเสียจองแล้ววางสั่นนะครับ กิจกรรมสิเริ่มตั้งแต่สิบหกนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อพิธีพุทธาภิเษก รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โชคชัยรุ่นโชคดีมีชัยรุ่นแรกที่วัด โชคชัยโนนขวาง นะครับทางอำเภอศรีสมเด็จพุ่นละครับพี่น้องผมนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องทุกๆท่าน นะครับสำหรับผู้ใดที่ต้องการจะจะที่จะ ผู้ใดต้องการที่จะ เช่าบูชา หรือว่าสั่งจองเหรียญนะครับ ไปสั่งจองได้มองมองเดียวครับที่งาน มื้อนี้แล้วก็มีเพียง สองร้อยองค์เท่านั้นนะครับมีเพียงสองร้อยองค์เท่านั้น นะครับที่เปิดให้บูชาอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกในมื้อนี้ นะครับนอกเหนือจากนั้นเต็มหมดแล้วครับพี่น้องผมนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคล ที่เข้มขลัง แต่เป็นวัตถุมงคลที่ดี เจตนาคนทำก็ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าชื่อของหลวงปู่ก็ดี นะรุ่นโชคดีมีชัยนะผู้ใดมีไว้ในครอบครอง นะครับก็สิโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป รวมถึงครอบครัวโตเจ้าของครอบครัวและก็ลูกหลาน วงศาคณาญาติ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกันละกันสาธุ นะครับนั่นคือ กิจกรรม ที่ผู้ค้านำมาฝากไว้กับพี่กับน้อง ในมือนี้ นะครับเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมมงคล นะครับอย่าลืมกันละกันพี่น้องผมนะครับ หลายหม่องหลายแก่หลายพื้นที่ นะครับต้องการที่จะเขาเรียกว่าร่วมพิธีพุทธาภิเษก นะครับรูปหล่อหลวงปู่โชคชัยนะรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โชคชัย วัดโชคชัยนนขวาง นะครับซึ่งซึ่งถือเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นโชคดีมีชัย นะวันนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ นะครับที่วัดโชคชัยนนขวางอำเภอศรีสมเด็จ นะครับปุระทางอำเภอศรีสมเด็จปุระ นะครับกันไปบ่ถึงก็ตั้งกี่พี่เอ็ดหรือว่ากันไปบ่ถึงก็ถามทางเอาไปฮอดแท้แน่นอน วัดโชคชัยโนนขวางอยู่ไสวางสิ นะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังแท้แน่นอนวางสันนะครับ นี่คือกิจกรรมดีๆครับที่นำมานะครับฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับทุกๆท่านกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับกิจกรรมงานบุญงานกุศล นะครับที่ผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกต นะครับนำมาฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับในมือนี้ นะครับนั่นก็คือกิจกรรม อ่าเรื่องบุญเรื่องกุศลล่ะครับ นำมาฝากไว้ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณจะ บ่ายสามโมง ทางผู้ขาดูเมืองสาเกตกสิเดินทาง นะครับไป ร่วมกิจกรรมจะข้าว นะครับร่วมกิจกรรมจะข้าว นะครับไปกราบหลวงพ่อโชคชัยแล้วก็จังสิเดินทางกลับ นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในกิจกรรมเพื่อสาธารณะ ในวันนี้นะครับที่ผู้ขาได้นำมา ฝากไว้กับพี่กับน้องผ่านรายการ นะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย ทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ที่เราติดตามรับชมและก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้กันแล้วกันขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนสาธุนะครับ เอาช่วงนี้ไปฟังครับผู้การดูแล และก็เบิ่งแย่งรายการอีกจักยกก่อนนะนะครับอ่ามีผู้ใดแน่นะครับที่การดูแลเบิ่งแย่งรายการนะครับอีกจักยกในช่วงนี้นะครับผ่านไปยกแรกแล้ว นะครับมายกที่สองเนาะนะครับขอบคุณผู้การดูแลเบิ่งแย่งรายการนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทยทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel และก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ที่เราติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้มีใครบ้างที่ให้การอุปถัมภ์รายการในช่วงนี้ไปฟังเบิง เชิญครับ